สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดนะครับถึงตัวเทคนิคในการ Die Cut นะครับของตัวโปรแกรม Photoshop นะครับซึ่งการ Die Cut คืออะไรนะครับ การ Die Cut ก็คือการแยกตัววัตถุนะครับ สิ่งที่เราต้องการนะครับ Object ที่เราต้องการนะครับ ออกจากพื้นหลังหรือ Background นะครับซึ่งก็จะเป็นเทคนิคที่เรามักจะใช้กันนะครับในงานกราฟิกของเราเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำโปสเตอร์หรือสื่อต่างๆนะครับเราอาจจะมีการ die cut นะครับภาพศิลปินนะครับหรืออาจจะเป็นวัตถุอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มาซ้อนภาพกันนะครับงั้นเรามาลองเรียนรู้เครื่องมือตัวนี้กันนะครับทีนี้ ตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวขอเปิด ภาพตัวอย่างขึ้นมาก่อนนะครับ เครื่องมือนะครับที่เราจะใช้ในการ die cut จริงๆมันก็มีหลากหลาย tool หรือว่าเครื่องมือที่ใช้นะครับด้วยกันแล้วแต่ความถนัดด้วยนะครับแล้วก็แล้วแต่ตัวอย่างภาพที่เราจะเอามา die cut นะครับก็ มันก็ขึ้นอยู่ หลากหลายนะครับว่าเราจะหยิบยก tool ตัวไหนให้เหมาะสมกับงานนั้นๆนะครับอย่างในตัวอย่างเนี้ยนะครับจะเห็นว่า ภาพลูกบอลที่เราอยากจะ die cut ออกมานะครับมันก็อยู่บนพื้น background สีขาวซึ่ง จากตัวอย่างนี้ก็จะค่อนข้างที่จะง่ายนะครับที่เราจะ die cut ภาพตัวลูกบอลเนี่ยออกมาจากตัว background สีขาวนะครับหรือ background สีอื่นก็ได้นะครับที่เป็นสีโทนเดียวหรือว่าสีที่มัน contrast กับลูกบอลหรือว่าตัววัตถุที่เราต้องการจะ die cut นะครับซึ่งอย่างในกรณีนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะขอเลือกใช้ tool ตัวแรกก่อนนะครับที่อาจจะ ง่ายๆแล้วก็ใช้เวลารวดเร็วนะครับก็คือตัว Quick Selection นะครับเราสามารถกดที่ Short Key ได้นะครับโดยการกดที่ปุ่ม W นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นอาจจะขอเปิดอีกกล้องหนึ่งนะครับ ให้เห็นคีย์บอร์ดด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถกดที่ปุ่ม W นะครับ ตัว Tool เรานะครับก็จะเปลี่ยนเป็น คำสั่งที่เราต้องการหรือว่า Tool ที่เราต้องการนะครับหรือเราไปที่ Toolbox นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีตัว Tool ตัวนี้อยู่นะครับก็จะมีอยู่ หลากหลายด้วยกันนะครับถ้าเรากดคลิกค้างไว้เนี่ยนะครับก็จะมี Quick Selection นะครับ Magic Wand นะครับแล้วก็รวมถึง Tool ตัวใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับในเวอร์ชั่นใหม่ๆนี้นะครับก็จะมีตัว Object Selection Tool นะครับแต่ถ้าเวอร์ชันเก่านะครับ 2018 ลงไปมั้งนะครับก็จะยังไม่มีตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยก็อาจจะใช้ตัวนี้นะครับในการ เลือกนะครับพื้นที่ด้วยนะครับลองมาดูตัวแรกก่อนนะครับ Quick Selection นะครับ Quick Selection นะครับชื่อ Tool ก็น่าจะบอกอยู่แล้วนะครับก็เป็นการเลือกพื้นที่นะครับในเวลาอันรวดเร็วเนี่ยนะครับเราก็ทำการเลือกนะครับวัตถุก็คือตัวลูกบอลเนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นนะครับตัว เมาส์ของเรานะครับก็จะเปลี่ยนเป็น รูปทรงกลมแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับ ก็คือ เราได้เลือกคำสั่งนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถ เพิ่มปรับลดนะครับ ขนาดนะครับของเครื่องมือตัวนี้นะครับ โดยอาจจะ คลิกนะครับ ที่ short key นะครับ ที่เป็นตัวบอใบไม้หรือลอลิงอะไรเงี้ยนะครับใน คีย์บอร์ดแป้นคีย์บอร์ดเรานะครับ มันก็จะทำการ ขยาย นะครับ ตัว หัว ของตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับ ให้มันใหญ่หรือเล็กตามที่เราต้องการนะครับ เพื่อเลือกพื้นที่นะครับ ได้ครอบคลุมได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาเลือกนะครับทรงลูกบอลของเรา เป็นไงครับเนี่ยเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสังเกตนะครับ ก็จะมีเส้นปะที่ล้อมรอบลูกบอลของเราออกมาเห็นไหมนะครับ ก็จะได้ลูกบอลเรียบร้อย จากนั้นเราก็เอาไปทำอะไรต่อล่ะ เราก็ทำการตัดมันออกมาหรือ Copy มันออกมานะครับ ก็จะได้เฉพาะ ตัวทรงลูกบอลของเราอาจจะ Copy แล้วก็ไป Paste วางปกติก็ได้นะครับ แต่นี้อาจจะขอแนะนำอีก tool ตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมเสริมเข้าไปในส่วนที่เราจะทำการ die cut ด้วยนะครับ ก็คือเราจะทำการ แมสมันหรือว่าปิดพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ เราไม่ได้ตัดออกมาจริงๆนะครับ มันก็ทำให้ภาพของเราเนี่ยนะครับยังคงต้นฉบับเนี่ยยังคงอยู่สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ทำให้ภาพต้นฉบับเราเสียหายนะครับเผื่อ วันหลังเราจะกลับมาแก้ไขหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถกลับมาทำงานต่อได้นะครับงั้นเรามี layer ที่เราเปิดภาพออกมาใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยนะครับ ถ้าครั้งแรกที่เราเปิดเนี่ยมันก็จะมี ล็อก layer อันนี้อยู่นะครับ ก็จะมีลูกกุญแจตรงนี้อยู่นะครับ ให้เราปลดล็อกตัวนี้ทีหนึ่งก็คลิกที่ตัวลูกกุญแจตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็จะปลดล็อกแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ มาดูตรง layer นะครับ ตรง palette layer ด้านล่างนะครับ ก็จะมีคำสั่งนะครับ ที่เป็น add layer mask ตัวนี้อยู่นะครับ ก็คลิกไปทีหนึ่งปุ๊บ จะสังเกตเห็นนะครับ พื้นที่ที่เราได้เลือกนะครับ ก็ยังคงเป็นลูกบอลที่เราเห็นอยู่นะครับ ส่วนพื้นที่ที่เราไม่ได้เลือกนะครับ มันก็จะถูกปิดเอาไว้หรือซ่อนเอาไว้นะครับ ก็จะสังเกตจากพื้นที่สีดำตรง layer ตรงนี้นะครับ คือพื้นที่เราซ่อนเอาไว้ ซึ่งถามว่าไอตัวภาพต้นฉบับเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกตัดออกไปนะครับ ภาพ background ยังไม่ถูกตัดออกไปนะครับ เราลองคลิกขวา นะครับ เลือก disable layer mask ตัวนี้นะครับ เห็นไหม ตัว background ก็ยังคงอยู่นะครับ ถ้าเราจะให้เหลือแต่ลูกบอลเราก็คลิกขวาเลือก enable layer mask ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ลูกบอลออกมาทีนี้เราลองจับวัตถุออกมา แล้วก็จับย้ายหรือเพิ่มขยายสเกลขนาดอะไรเงี้ยนะครับ ก็กดที่ปุ่ม short key ตรงปุ่ม V ก็ได้นะครับ เพื่อให้เป็นตัว move tool แล้วเราก็จับมันย้ายไปย้ายมาได้นะครับ นี้จะลองเอาไปไว้ที่อีกรูปภาพหนึ่งอีกไฟล์รูปภาพหนึ่งนะครับ ก็อาจจะลากไปไว้ ที่อีกแท็บรูปภาพ หนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยปุ๊บนี่ก็จะได้ภาพนะครับที่เราทำการ die cut ออกมาเรียบร้อย นะครับ ซึ่งเราก็ได้ สังเกตนะครับ ตรง layer ก็จะเป็น layer ที่เราได้ทำการ แมสเอาไว้นะครับพื้นที่สีขาวก็เราก็จะมองไม่เห็นเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นไงครับ เทคนิคแรกหรือว่า tool ตัวแรกค่อนข้างง่ายเลยใช่ไหมครับ เราก็แค่เลือกพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็แมสมันปิดพื้นที่เราต้องการออกนะครับ เราก็ได้ อะไรวัตถุที่เรา die cut ออกมาเรียบร้อยนะครับ แต่เนี้ยพอในตัวอย่างเคสต่อๆไปนะครับ ในคลิปต่อไปเราก็จะเพิ่มนะครับความซับซ้อนของภาพมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น ภาพศิลปินหรือภาพคนหรือภาพสัตว์ที่อาจจะมี ขนหรือรูปทรงที่มันยากขึ้น มีความซับซ้อนมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูคลิปต่อไปกันนะครับ